ต้องชนะด้วยนะพี่ตาเนี้ยต้องชนะด้วยนะ
เอาหน่อยเว้ยตี๋หิ้วตี๋หิ้วหน่อยเว้ย ไอ้สัตว์มาดิมาดิมาดิ
อยากเล่นหลามอ่ะอยากเล่นหลามอ่ะ ได้สวยเพื่อนสวยสวย
มีใครไหมพี่พะโลมีอยู่นะ
โอเคพี่หลาม
ไม้มันเหงาจังเลย
ให้ไม่เป็นไรฟาร์มาชีดีกว่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แต่กูยังเปลี่ยนชุดไม่ได้เลย
ไปเลยไปเลยเขามาแล้วเขามาแล้ว
สวยใคร
เราซ้อนอยู่ครับได้เราซ้อนอยู่พี่เราซ้อนอยู่น้อง
โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
คุยถอก
โอ้เจ็บ
ไอ้เหี้ย
ขี้คูเลย
คุยถอกไอ้เหี้ย
ปั๊มอยู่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 สไลด์สไลด์หนีดิสไลด์หนี
ขี้คูเลย
ปั๊มสไลด์หนีมาดิมาดิก็มาดิกูสไลด์หนีวัวมาดิมาดิมาดิเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งแดงกูอย่าเพิ่งแดงกู ฟื้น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 
แล้วกูฟันกูจุ๊บก่อน
ไม่สิงโตกำลังปั๊มกำลังปั๊มครบหน่อยครบหน่อย
พี่ดู
อยู่นะอยู่นะโดนอยู่นะโดนอยู่นะโดนครบอยู่นะครบอยู่นะเร็ว
อะไรวะเนี่ยเมาส์
สิงโตฟื้นสิงโตฟื้นสิงโตฟื้น ไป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 ต่อไปต่อ ปั๊มปั๊มต่อปั๊มต่อปั๊มต่อ
โอ้โหตีกัน
อยู่ไหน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 ลูก
หนูยังไม่ตายหนูอยู่ตรงไหนวะหนูอยู่ตรงรั้ว
ฟื้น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 
อยู่เสาอยู่เสา
เดี๋ยวดูปั๊ม
ปั๊มต่อปั๊มต่อปั๊มต่อ
ทีมโทษ
ปั๊มแล้วปั๊มแล้วบนข้อเสานะ
มึง cancel ดิข้างหลังใครอ่ะ
ผมช่วยลูเทอร์
ไม่ทัน
ข้างหลังใครอ่ะ cancel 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 ข้างหลัง cancel โอเคไปไปไปต่อไปต่อไปต่อ
แล้วกูฟันแล้วกูฟัน
แข็งไม่อยู่ไหนวะ
กูฟัน
ก่อนอย่างลำเลย
แล้วกูฟันแล้วกูลำกูบอกแล้วกูลำแล้วกูลำกูลำตื่น
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
แล้วกูขี้โดนขี้
คือมองไม่เห็น
ฟันแล้วกูฟันแล้วกูฟันมาดิ
มองทางไม่เห็นเลย
ไอ้โทษลุกไอ้เจ้าปู
และกูมา
ฟื้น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 
มองไม่เห็น
เอออดีเออหมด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 แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ยังมันยังมันยัง หมดแล้ว จบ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 
โอ้โหฝัดไม่อยากเมื่อกี้ฝัดบูทเขาเละเลยอ่ะมาเชบูทเละเลย
มาเชกูทำไมล่ะไอ้เวรนี่
ตีน
ผมจะเปิดเพลงเนี่ย
ล้อมาหาเฉินหน่อยได้ไหม
ครับเชิญครับ
ใช่ยัง ใช่ยังตัวเอง
รู้มา
ได้ไหมครับ
อันนี้คือพี่ดำจะทำให้โลหวั่นไหวค่ะ
ใช่
แต่ว่าฉันไม่มีตีนไก่เยอะขนาดนี้
ทำให้รู้หวั่นไหวโลไอโลไม่มีนมด้วยพี่ดำ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้ดำแต่โลไม่มี
ตีหิ้วหน่อยวะขอเสียงตีหิ้วหน่อยดิ
ไม่มีอยู่แล้ว
เฮ้ยตีหิ้วขอเสียงหน่อยดิตีหิ้วอะเสียงเราไม่ได้ตีหิ้วไม่ได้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 
โดนด่าโดนด่าโดนด่า
ไปก่อนผมโดนยิง
และกูขี้
กูสับ
กูไม่ขี้
เอาไปเลยเอาไปเลย
แล้วกูขี้
ตามจุบไปไปดิ
แล้วกูขี้ไหม
ไป
ไปไม่เกี่ยวไป
เฮ้ยบอสล้ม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 เยอะเล่นเยอะเล่นเยอะเล่น
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
พี่ผมแดงใครอ่ะไอ้หมอปะ
จะเอา
ตาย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 
โตไปสิงโตไปกูชุบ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  ชุบ
โดนปืนสวย
ชุบ
สวยนะสวย
ยิง
ไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งแทง
ยิงเดียวหน่อย
ครบอยู่ครบอยู่มาครบอยู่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 
โนโนตั้มอะไร
ไปแล้ว
ครบอยู่มา
ปีศาจตื่นนะปีศาจตื่นนะปีศาจตื่นนะ
เอาดิเอาดิ
ปีศาจตื่นนะวิ่งตัวไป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 
โอ้น้อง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 
ยิงเกลียวหน่อย
กูตายกูตายกูตายพะโลตายพะโลตาย
พี่กูคิดเขาได้เว้ย
ลำไม้ไม้ไม้
สวยพี่สวย
ชุบเลยชุบหมอชุบหมอไม่ต้องชุบชุบหมอ
คุณนาตื่นคุณนาตื่นละ
ตื่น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 ไปแล้ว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 ชุบชุบชุบ
ไอหนึ่ง
ไอ้พาเล่นน้องเพื่อน
ชุบชุบชุบอยู่ชุบอยู่สไลด์สไลด์กูชุบกูชุบกูชุบสไลด์สไลด์กูชุบกูชุบกูชุบช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
อย่าแทงแทงผม
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
สวย
ชุบตื่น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 
พี่รัตพี่รัต
แล้วกูไหวโอ้ยแล้วกูโดนขี้
ชุบอยู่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 
มองไม่เห็นหนูขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ชุบอยู่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ยิงกู
โอ้พี่ไม่ทัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยตัวเองก็จะตายเหี้ยชุบคนอื่นปั๊ม
โอ้โหเฮียมึงไม่มีใครมาเก็บปืนไว้
เฮ้ยช่วยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
กูตาย
มิเกล
ลำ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 ศพลำศพไอ้ลำศพ
บูที่อะไรปากฉลามบูไม่ได้
แล้วมึงก็โดนขี้ไอ้สัตว์
แล้วมึงก็โดนขี้ไอ้สัส
ลำลบสวย
สวยลำ
ยืนก่อนยืนก่อนยืน
ทำล่าระวังขวา
ชุบชุบ
ล้อล้อกูอยู่นี่ล้อมึงชุบก่อน
กูชุบอยู่
ข้างหลังกลับมาบ้านเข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 ากลับบ้านเขากลับบ้านเขา
ตายไม่ตายวะ
กลับบ้านเขากลับบ้านเขาลำเรียบร้อย
อยู่นี่ล้อ
แป๊บนึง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 เฮีย
วิ่งมาบ้านเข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 าเกลเกล
โลขาช่วยหน่อย
เกลเกลเกลบ้านเขาเกลบ้านเขาบ้านเขาเกลบ้านเขาเกลบ้านเขาเกลเกลบ้านเขาบ้านเขาบ้านเขาชุบหนึ่งชุบหนึ่ง
แล้วตอนเนี้ย
มันตายหมดแล้วพี่
จบแล้วครับ
เพื่อนโดนเชิญ
เหลืออีกหนึ่งพี่
มันเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งอะตื่น
ก็โดน
เอาดิสับ
ตื้อมันสับมันสับมัน
มันเอาสับมันเอาสับมัน
กูต่อยและน้องกูต่อยน้องกูต่อย
แล้วคือต้องไปหาน้องฮานะที่เมือง
เอ้ยลำลำกันดิลำลำแรกปากฉลามกัน
เธอเล่นปืนหรือกูเล่นนี่
ไม่แม่นนะ
มาเช่นหน่อยดิลำลำแล้วมาเช่นหน่อยดิอยากเล่นปากฉลามอ่ะอยากเล่นหลามอ่ะอยากเล่นหลามอ่ะได้ได้สวยเพื่อนสวยสวย
มีใครไหมพี่บอลโลมีอยู่นะ
ก็ให้พี่กระหล่ำเล่นปืนเนี่ย
ว่าไงแดง
มีใครเล่นปืนแทนผมไหมอ่ะไม่แม่น
ไอ้เหี้ยพี่ดำมึงอย่าเล่นอย่างนี้กูหวั่นไหวพอจบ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 
กูหวั่นไหวด้วย
หมออีกคนใครอ่ะหมออีกคนใครอ่ะ
พี่กระหล่ำเล่นปืนไหม
ได้เดี๋ยวผมก็ได้ มีคนเล่นแล้ว
เอาทุกคน
ไม่เดี๋ยว
รอบนี้บอกเลยว่าตี๋หิ้วรอบที่สอง
ผมยิงไม่แม่น
ต่อไปรอบที่สามสุดท้ายแล้วเราต้องเอาให้ชนะ3เกมดิวะ
ไอ้เหี้ยก็เลยดิวะไอ้เหี้ย
เอาดิตี๋หิ้วต้องไปสู้มาดิแค่นี้เหรอตี๋หิ้วต้องไปสู้ไป
ไม่ไม่ไม่ได้
เอามันเอามันเอามัน
คำล่า
เอาดิ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ไอ้คำล่าโดนคำล่าโดน
ตาย
ดูอยู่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 
ล้มปืนล้มปืนล้ม
ฟอร์ดพี่ช่วยอยู่ฟอร์ด
ใช่ครับพี่
ล้มอีกล้มอีก
ล้ม ล้มล้มล้ม
แล้วกูข้าม
ไอ้เหี้ย
มิเกลพี่ตายมิเกลพี่ตาย
มาก่อนมา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
สี่
มิเกลสิงโตตาย
โทษโทษมิเกล
เล่น
หนึ่งลุงแป๊บนึงคือตายตรงไหนวะอ๋อ
อยู่นะ
กูขี้ไหม
ลูกรัก
ตายโคตรไกล
แล้วกูขี้ไหม
เฉินมาแล้วเฉินเล่นตัวหน้าเฉินเล่นตัวหน้าเฉินเล่นตัวหน้าเฉิน
สวยสวยสวยเขายิงดีแล้วดีแล้ว
เอาอา
มันจะพอดีแต่ไม่โดนอะไร
ยิงเกลหน่อยปืนยิงเกลหน่อย
โดนยิงผมโดนยิงผมโดนยิง
คือตอนนี้กูเล่น
โอ้ยล้ม
ไม่คิดว่ากูเป็นหมอตอนนี้
ห้าละห้าละมาหกมา
ตาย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 
โอ้ปนเอ้ยล้วงปืนหน่อยพี่ผม
ไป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 
แล้วเกิดแล้ว
พี่ใครอ่ะผมแดงอ่ะเอาล้วงปืนหน่อยพี่ล้วงปืนหน่อยอยู่ใกล้ผมอยู่ใกล้ผมตอนเนี้ย
เชี่ยกูมึนกูมึนกูมึน
ไปโทษพี่ดำ
เดี๋ยว
ปั๊มอยู่ปั๊มปั๊ม
ปั๊มดิขนาดเตะ
มาเคมา
ไม่ได้
มาเคมาหน่อยมาเคมาหน่อย
ปั๊มอยู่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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กูโดนยิงกูโดนยิง
โอ้โทษจะมุดเรียบร้อย
ชุบแล้วก็ยิงอ่ะชุบอ่ะโดนยิงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เกิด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 
ปืนเขาอยู่ฝั่งบ้านเรา
โดนแต่ทีมครับ
ปั๊ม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 อยู่
ปั๊มแล้วอยู่นะปั๊มอยู่อยู่นะปั๊มอยู่
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
มา
ปั๊ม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 
ปั๊มแล้ว
ปล่อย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 มันเอาออก
อยู่นะอยู่นะแคนเซิลอยู่นะ
ปั๊มหน่อยเราปั๊มหน่อย
คนเดียวคนเดียว
ไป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 
วิ่งหน่อยมิเกลวิ่งมาอีกวิ่งมาอีกวิ่งมาอีก
เดี๋ยววะ
ก็หมดแล้วมั้งหมดแล้วมั้ง
หมดแล้วป่ะ
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
บูหน่อยดิบูหน่อยดิ
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
จบจบจบ
อ้าวแล้วตีแล้วมิเกลตีกู
และกูไหวกูบอกแค่นี้แหละและกูไหว
ทีมครับโดนทีมครับแทงไม่พัก
กูมาเปล่าแล้วกูมาเปล่าอาเธอร์
ทีมครับทีมครับฟันไม่พักเลย
ต้องชนะด้วยนะพี่ตาเนี้ยต้องชนะด้วยนะ
เอาหน่อยเว้ยตี๋หิ้วหน่อยเว้ย
สู้
มาดิมาดิมาดิ
ตี๋หิ้วสู้
ตี๋หิ้วสู้ไม่สู้อ่ะมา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 
คำลาเปิดแล้วคำลาคำลา
คำลาไม่ตีใครเลย
มันตีไม่ได้มันตีไม่ได้เมื่อกี้
โอ้ยเพลง
ฟันผม
เอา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 
ใส่ไป
โอ้ยมึงเขาว่าปืนหน่อยที่รักที่รักลูกปืนด้วย
เขาชุบเขาชุบเขาชุบ
เอาเฮียตาย
หลังเยอะหลังเยอะดูหลังดูโฟกัสหลังให้ผมตัดให้ผมตัดให้
ตาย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 
ดูแล้วชุบพี่อยู่พี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หมอตายครับหมอตายครับ
ตายตายตายหมอตายหมอตาย
ผมพี่ดำ
หมอตายครับ
พี่ดำยิงผมพี่ยิงผมชุบอยู่พี่
เฮ้ยแม่งเยอะจังวะ
โอ้ยกูไม่ได้เล่น
หมอเกิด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 
ไอ้ลำออกไอ้ลำออกกูเล่นเอง
ชุบหน่อยเกลชุบหน่อยเกลชุบหน่อยเกลชุบฟอนหน่อย
แป๊บนึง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 กำลังไปช่วยแป๊บนึง
ตาย
ยิงเกียวหน่อยยิงเกียวหน่อยยิงเกียวหน่อย
พี่มืดพี่มืดพี่มืดเหลี่ยมพี่มืดเหลี่ยมโอ้ยบน
เกียวหน่อย
ชุบชุบชุบอยู่
เก็บ
เดี๋ยวตาย
ยิง
โดนยิงไอ้สัตว์
พี่มืดอยู่หลังตู้พี่มืดอยู่หลัง
ชุบพี่ดำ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 
สวยเกิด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 กูโดนกูโดนกูปั๊มกูปั๊มแล้วกูปั๊ กูปั๊มอยู่
ตายตายตาย
เฮียแม่งยิงกู
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ตาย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 
เขาปั๊มตัวนึง
กูปั๊มเฉินอยู่กูปั๊มเฉินอยู่
ที่เราลุกแลกกูลุก แลกกูลุก
โอ้โหตีกูอีกหวยเอ้ย
ขอปั๊มเพื่อนขอปั๊มเพื่อนขอปั๊มเพื่อน
โอเคกูมาปั๊มเฮียใครวะเนี่ย
ปั๊มปั๊ม
ปั๊มไม่มวยปั๊มไม่มวยปั๊มไม่มวย
หลังหลังหลังรัก
เกียวปั๊มเกียวเกียวปั๊ม เกียววิ่งปั๊มเกียวเกียวคนเกียวคนเกียว
ไม่ตายกูไม่ตายกูปั๊มกูปั๊มต่อกูปั๊มต่อ ไปดิ
ทีมหน้าต่างบอกปั๊ม
ไม่ได้ กูปั๊มอยู่
เจ้ากูชุบโอ้โหกูโอ้
สวยสวยสวยเราเล่นเลย
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่เชิญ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 ช่วยด้วย
กูปั๊ม
ปั๊มอ่ะกูปั๊มต่อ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 
เกียวปั๊มเกียวปั๊มปั๊มเกียวเกียว
หนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
เกียวปั๊มปั๊มปั๊มเกียวปั๊ม
แล้วปืนกูหมด
เกิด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 
เกียวปั๊มเกียวเกียวเกียวปั๊มปั๊มปั๊ม
โอ้พี่มาแล้วแต่พี่ปั๊มก่อน
ไปแล้วหลังเข้า
ไปไปไป
มามามาขอเล่นอยู่มามาขอเล่นอยู่
ตาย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 
ไม่เลี้ยงเหลือเหลือสาธุเหลือสาธุเหลือสาธุ
มาขอเล่นอยู่มาขอเล่นอยู่
เหลือสาธุเหลือสาธุ
ไหนวะไหนวะ
ปั๊ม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 
ไหนวะไหนวะ
แลกกูโดน
ปั๊มเลยปั๊ม
แล้ว
เฮ้ยปั๊มคนก่อนดีปั๊มคนก่อน
เฮียยาหมดเปล่าไว้สัตว์ยาหมดไอ้เฮีย
เฮียแล้ว
และกูปล่อยเพื่อนเล่นและกูยืนดีนิ้ว
ไปเลยไปเลยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ยังและกูยืนดีนิ้ว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ไม่เข้าก็จะปล่อย
ที่รักเกิดที่รักเกิดที่รักเกิด
เรียกไปยิงอะไรหมดมันยิงนกเลยเนี่ย
สวย
สัตว์จบ
แล้วต้องให้เฉินเล่นปืนอีอ่ะ
จบจบ
นกหรือเปล่า
เฮีย
ไหว
คือพี่ยิงพี่มืดล้มไปสองรอบแต่ไม่มีใครไปเก็บปืนเขาเลย
ก็กูล้มอยู่
ก็เขาทุกคนลุกไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยแล้วตอนนี้ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ไอ้เกิดไปอะไรเมื่อกี้
ปั๊มกู
พี่ไม่ยอมยิงอ่ะ
พี่ไม่ใช่มือปืนเกล
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนึงนึงเพิ่งเพิ่งเพิ่ง
ปกติพี่ยิงให้
พี่อยากจะยิงนะแต่พี่ไม่ใช่มือปืน
แต่ก่อนขอซื้อ
ลุงเป็นมือปืนเองลุงเกิดเอง
พี่บอกตาท้าย
ท้ายแล้วใช่ไหมเนี่ยไปไปไป
อีจังตาตาท้าย
ตาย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 
ไอ้วิ่งมีอยู่จริง
ใช่ใช่
นั่นมาขอยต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 า
อีตา
แล้วเฉินไม่
ตาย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 อีกเกมอีกเกมอีกเกม
ไอ้บ้าได้เกมมาเกมมาละ
ไม่ไม่อีกเกมอีกไม่ไม่อีกเกมให้เขาแก้มือหน่อยดีให้แก้มือหน่อย
เกมเกมขอเกมขอเกมขอเกม
บอกเขาบอกไปบอกเขาก่อนไปบอก
ไม่ไม่เดี๋ยวเราชนะขาดเกินไป
มีใครเป็นหมอบ้าง
แพ้ไม่นับแพ้ไม่นับ
ให้เขาแก้มือหน่อย
3 ชั่วโมงเลยเหรอ
ตอนนี้มีใครเป็นหมอบ้าง
เฮ้ยเฉินมึงฟังกูก่อนดิ
เฉินนะมีคุณอาพะโลแล้วก็มีพี่ทิม
บางทีอ่ะ เฉินน่ะปกป้องโลบ้างก็ได้ ไม่ใช่ว่าให้เฉินให้โลไปปกป้องเฉินอย่างเดียวอ่ะ
คือเฉินไม่ชอบที่โลไปคีโมมาไง ไม่ชอบไง
เฉินนะเนี่ยนี่พี่เฉิน
ไม่ปกติเฉินไม่ใช่อย่างนี้ไง
ไอ้ว่าไงน้อง
เขาเข้าใจว่าตาท้ายแล้วป่ะเหมือนเขาไม่อยู่ไม่ครบแล้ว
เนี่ย
เขาเปิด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 
ไปได้ไปได้ไปได้
แล้วมึงฟันกูทำอะไร
เขาจะเล่นแล้ว
ไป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 
เพลงหมดอะเพลงหมด
ตัวตัว
เพลงหมด
เติมดิเติมเติมเติม
เติมเพลงหรือเติมเพลง
เติมเพลงเติมเพลง
พูดว่าดอยคุณพูดว่าเตา
ตาได้ตาได้
เอา
เอาจะเอาอย่างไร
ฝั่งเขาไม่เอา
เรารู้หรือเปล่าว่าเราตาท้ายสองรอบ
คืออีก8เกมมันครบ30เกมแล้วนะครับที่เราชนะอีก8เกมก็ครบ30เกมแล้วนะ
เองนับเลยเหรอ
22-7นะครับ
เฮ้ยเราเจ็ด
ไม่ก็บอกแล้วว่า
เราเจ็ดเขา22ไอ้เหี้ย
ผิดเรา22เหรอโทษ
ไม่ก็บอกแล้วว่าเขาแก้มือหน่อยเราชนะหัดกันไป
โลมีเฉินหรือเปล่ามันถึงชนะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้แกไอ้แก
ไม่ใช่เหรอ
นี่เกมนี้
ใหญ่แล้วนะ
ต้องยกความดีให้มาเชเต้นะเว้ย
มาดิก็มาดิก็มาดิ
ต้องมาเชเต้คนนี้เลยนะใช่ไหมพี่
ใช่ต้องคนนี้เลยคนนี้
พี่ดำ
เฮ้ยทุกคนฟังล้อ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 เอาหน่อยเว้ยตี๋หิ้วอ่ะอย่าลบความสกปรกหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เอาตำนาน
ไปดิไปดิ
ตายกว่าเอา
เปิดที่ยิงโดนไหมอาโดนเพื่อน
ยิงยิงยิง
สวยสวยงามจริงๆปืนของเรา
เล่นยากปืนพี่
โอ้ยยากจริงยากจริง
ขอบคุณครับพี่รักขอบคุณ
ขอโทษครับล่ะ
ขอโทษเลยพี่ผมนอนอยู่
ผมโดนมาเชผมโดนมาเช
เฮ้ยใจเย็นพี่ผมโดนมีดผมโดนมีดโอ้ย
เอ้ยเธอกูชุบมึงเธอเธอกูชุบมึง
โอเคเราเล่นอยู่เราเล่นอยู่เราเล่น
เฮ้ยช่วยโลหน่อย
ไม่ได้ชุบมึงเลยเธอไม่ใช่มึงเธอไม่ใช่มึง
ช่วยมา
เขาชุบสองมาเชมาเช
เธอเกิดเอ้าไอ้
อยู่สวยสวย
ทีอยู่นะ
รอชุบรอชุบ
ตายโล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 ตาย
ขอบุญหน่อยขอบุญหน่อยขอบุญหน่อย
เอาบูเลยบูเลย
ไม่ขอบุญหน่อยดิเขาไม่บุญเขาไม่บุญ
เกลเกลสวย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 
ขอบุญหน่อยดีขอบุญหน่อยขอบุญหน่อยขอบุญหน่อย
ตายตาย
ไม่อยู่ไหน
เกลสไลด์พี่เกลสไลด์
มันเชื่อสุดแล้วอ่ะฮะ
เกิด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 เกลกำลังชุบ
ตายตายหมดตายหมดตาย
กำลังชุบ
ตายสองตายสอง
โอ้เรียบร้อย
บนเลยบนเลยปั๊มปั๊มบนเลย
ไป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 
สวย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 
เปิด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 
เฮ้ยพี่ทิม
พี่ดำมา
ช่วยเราพี่ดำอะไรไม่ได้เกลดูดิมันเยอะ
อยู่นี่อยู่นี่ชุบหน่อย
เฮ้ยมาครบหน่อยดิ
ไอ้ยี่ที่เป็นง่อยเลยสัส
ตายตายตายปลาลำ
เอาตายตายสัตว์ตาย
เพื่อนขี้
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
แทงกันเอง
ไป
แกมาปืนเออ
ปืนเขาหน่อยเอาปืนเขาหน่อย
สวย
พี่แกง
สวย
สวย
โอ้ยเย็น
สวยไปเลยไปต่อพี่แกง
ไปแล้ว
แล้ว
อ้าว
ปั๊มปั๊มก็วิ่งมาชุบอยู่แล้ว
เขาชุบเกลชุบอยู่เกล
เดี๋ยวเกลไปชุบรู้แล้วพี่ไปเลย
คนเดียวเอาดิเออคนเดียวคนเดียว
หลังหลังมาเร็ว
ไปไป
ไว้จบจบจบไปนู่นไปนู่นไปนู่น
หลังของบ้านของบ้านของบ้านเยอะ
ไปเขาชุบมันเอาวิ่งใหญ่เขาชุบ
บ้านเราชุบเยอะบ้านเราชุบเยอะ
ซ้ายซ้ายตัวซ้ายตัวซ้าย
กูเกิดกูเกิดแล้วกูเกิดแล้วกูเกิดแล้วกูเกิดชุบชุบชุบเฉินอยู่
ไม่ใช่ชุบมืดนะ
ชุบฟรีมาช่วยหลังหน่อยเร็ว
ฉันต้องไม่ตายนะคนนี้
อุ้ยเกียวตาย
เอามาเอา
กูสับ
พี่
และเฉินจะยิง
ฉัน
มาชุบหน่อยมาชุบหน่อย
ฉันเกิดฉันเกิดฉันเกิดชุบต่อชุบต่อหัวเป็นกวินใคร
แทงมันดิ
เฉินยิงเฉินยิง
สับมาเช
เออเออ
สับมันสับ
เออ
อย่าแยกกันเล่นอย่าแยกกันเล่นทีละคน
สับเออ
เพนกวินเกิดเพนกวินเกิดมิเกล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 ต่อ
เออเออ
ทาโต้
เฉินยิงเฉินยิง
แล้ว
เออ
เหี้ย
เออเออ
มิเกลเกิดมิเกลเกิดมิเกลเกิด
เดี๋ยวเดี๋ยวมิเกลชุบ
เออ
มัน
เออเอ้ยเออ
มันเหมือนคน
เล่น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 
เออเออ
เกิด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 ไปต่อไปต่อ
ปืนซ้ายซ้าย
เฮียกูโดนทั้งห้องด่าปะเฮีย
ยังไม่ตาย
ยังไม่ลงอมตะวะเนี่ยเฮ้ย
ใครอ่ะ
กินโปรตีนเลย
เล่นเยอะเกินอ่ะเนี่ย
เกิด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 พี่เกียร์พี่แกงแป๊บนึงยาหมดเลยยาหมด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 จบจบจบครับจบครับจบครับ